ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้น ป สี่ทับสาม ในเช้าวันนี้ เป็นการทบทวนบทเรียนเรื่องการคูณจำนวนมากๆ กับจำนวนที่เป็นสิบ ร้อย พัน ที่เพิ่งเรียนไปเมื่อวาน วันนี้ครูเต้ยจึงเริ่มต้นคาบเรียนด้วยสถานการณ์จำลอง เรื่องความเร็วเสียง ที่จะต้องนำความรู้ที่เรียนมาแล้ว มาประยุกต์ใช้ เพื่อดูว่านักเรียนเข้าใจสิ่งที่เรียนไปเมื่อวานมากน้อยแค่ไหน และสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ได้หรือไม่ โดยเปิดพื้นที่ให้นักเรียนอภิปราย แล้วครูคอยตั้งคำถาม ให้นักเรียนประเมินคำตอบของเพื่อน
มันมันจะต้องเติมศูนย์
อ๋อ
เราเคยแบบเอาตัวเลขมาแล้วไปคูณกับสิบคูณกับร้อยอ่ะ
นักเรียนเขาก็เขาก็เอา concept มาขยายกับเหตุการณ์ของวันนี้ได้ ก็ถือว่าเขาก็ข้ามจุดของ concept มาสู่การเริ่มประยุกต์ใช้ได้ ตามเป้าหมายของคาบเรียนนี้ที่จะ ทดลองให้เขาได้เอามาใช้งานในการคูณร้อย ซึ่งเป็นความรู้ใหม่จริงๆของป .สี่ ก็ถ้าถ้าเกิดเราเช็คตัวความเข้าใจเนี่ยเราก็จะจะพบว่าเด็กส่วนใหญ่เขาก็จะจะเข้าใจ ที่จะประเมินอะไรก็จะจะประเมินจาก จากการอธิบายของนักเรียนกับ ความเข้าใจของคนที่ฟังคือจะอธิบายจะจะประเมินคนที่ลุกขึ้นมาชี้แจงเพื่อนว่าคิดยังไงแล้วก็แล้วก็จะจะจะโยนโจทย์ไปให้คนที่ฟังเนี่ยช่วยอธิบายต่อเพิ่มเติมเนี่ยฮะมันเป็นการเป็นการ สังเกตสองทางว่าคนที่พูดเขาสื่อสารนี้คนที่ฟังล่ะเข้าใจยังไงตรงกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ก็จะเช็คความ ความเข้าใจเรื่องของหลักเลขคุณครูเนี่ยทุกคนนะฮะจะมีจะมีกลุ่มเด็กอยู่ในความเข้าอยู่อยู่ในเลเวลของตัวเองว่าถ้าเด็กคนนี้ออกมาเมื่อไหร่แล้วเด็กคนนี้เขาเขาโฟกัสในในประเด็นที่เราถามได้ถูกเนี่ยก็แปลว่า ระดับ ระดับของเด็กส่วนใหญ่ทั้งห้องเนี่ยมันก็ยกขึ้นมาความเข้าใจหมดละ อย่างเช่นนะฮะยกอย่างเช่นสายป่าน สายป่านมาอธิบายเรื่องที่ยากมากคือหนึ่งส่วนคูณด้วยหนึ่งส่วนร้อยหรือหนึ่งส่วนสิบเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแต่สายป่านอธิบายได้ ถ้าถ้ากลุ่มนี้ออกมาหรือกลุ่มนี้ได้อภิปรายเนี่ย ก็แปลว่าทั้งห้องน่าจะขยับไปสู่ตำแหน่งอื่นได้
ขณะที่นักเรียนในห้องผลัดกันอภิปราย และออกมาเขียนคำตอบบนกระดานกันอย่างคึกคัก ชมพู ซึ่งเมื่อวานไม่ได้มาโรงเรียน ก็ขอออกไปเขียนคำตอบด้วยท่าทีที่ลังเล ไม่แน่ใจ ครูเต้ยคาดเดาได้ว่า ชมพูไม่น่าจะตอบถูก เพราะยังไม่ได้เรียน จึงเปิดโอกาสให้ชมพูออกมาตอบ แล้วใช้สถานการณ์นี้ ให้เพื่อนในห้องช่วยอธิบาย และเรียนรู้ไปด้วยกัน
คูณร้อยไปอาจจะเอาอันนี้คูณร้อยร้อยครั้งก็ได้
ตรงศูนย์ด้านหลัง แล้วก็ขยับหลักไปด้านหน้า ถ้าคูณหนึ่งร้อยก็ขยับไปสองหลัก
เพราะเราจะรู้ character ของชมพูอยู่แล้วว่ายังไงยังไงชมพูก็ต้องมาตอบ และยังไงยังไงชมพูก็ต้องตอบแบบไม่ไม่เหมือนเพื่อนนะเพราะเขาไม่ได้มาโรงเรียนมันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินฮะ ว่าว่าเราจะใช้โอกาสนี้ยังไงครูเต้ยก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้แล้วกัน ใช้การทบทวน รวมกับ ใช้การทบทวนรวมกับการสื่อความหมายของเพื่อนเนี่ยให้ชมพู ลองลองทำความเข้าใจ ด้วยตัวเขาเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการ หาคนที่จะมาช่วย อธิบายหน่อยสิว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเพื่อนก็เห็นหลักฐานแล้วว่าชมพูเนี่ย เขาไม่เข้าใจการเพิ่มหลักเลขจากการคูณร้อยหรือคูณสิบคนที่ไม่ทันก็ ก็ก็มีโอกาสในการเลือกคนด้วยนะ เลือกคนที่จะมาคือเหมือนมีอำนาจที่จะโอ้ฉันฉันไม่รู้แต่ฉันสามารถที่จะเลือกคนที่ เขาจะจะช่วยฉันมาได้ก็แสดงว่า ซึ่งเวลาชมพูเลือกเนี่ยก็แปลว่าเขาจะเขาจะฟังคนนี้แหละจริงๆแล้วครูก็มีการประเมินเด็กอยู่แล้วว่าเด็กคนนี้ เขามีความเข้าใจชัดเจนตั้งแต่คาบที่คาบที่เรียนมาอยู่แล้วก็ไว้ใจได้เราก็เลยโอเคทุกอย่างมันพอดีลงตัวก็กลายเป็นบรรยากาศของการทบทวน กับการ แสดงน้ำใจที่จะ ช่วยเพื่อนที่ไม่มาโรงเรียน
หนูคิดว่าถ้าเราอยากรู้เราก็หนูก็เลย กล้ากล้ากลัวกลัวก็เลย ยกเลย เพราะว่าอยาก อยากลองให้เพื่อนดูว่าแบบนี้มันถูกหรือเปล่าอะค่ะ ก็ผิดค่ะเออตอนนั้นหนูเลือก แพรวาค่ะ ก็แพรวาเขาเป็นคนเก่งแล้วก็ เขาหนูคิดว่าเขาน่าจะสอนหนูได้ค่ะ ก็ได้เรียนรู้ว่า ถ้าผิดเราก็แก้ไขแล้วหนูก็เข้าใจโจทย์มากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกอยากจะขอบคุณเพื่อนว่าที่เพื่อนมาช่วยสอนนะคะ
คุณจริงแล้วคุณครูเต้ยก็สอนก็สอนเมื่อวาน แต่ว่าครูเต้ยเนี่ย ลืมลืมเอาเหตุการณ์ของชมพูมามันก็เลยแบบแล้วเราก็ไม่ได้มาคิดต่อ มันก็เลยเป็นลักษณะของการ ใช้ประสบการณ์เราในการแก้ปัญหาไปก่อนแต่ถ้าเราได้คิดก่อนเนี่ยผมว่า มันก็จะอยู่ในกระบวนการเราอาจจะ ทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันดูแบบว่าเออเด็ก เกือบทุกคนอินมากกว่านี้ ว่าในห้องเรียนเราก็จะใช้ระบบนี้คือ คือ ก็ คนที่ยังยังไม่เข้าใจชัดเจน ครูก็ต้องมีอุบายให้คนที่เข้าใจชัดเนี่ยท้าทายเขาว่าเขาจะสื่อสารกับคนนี้ได้ไหมมันก็เป็นการค่อยๆไปด้วยกัน คนที่เขาเข้าใจชัดเขาก็ได้พัฒนาทักษะการสื่อสาร การอภิปราย การให้เหตุผล การเชื่อมโยงเนี่ยเขาก็ได้ฝึกตัวเขา ซึ่งก็เป็นทักษะขั้นสูงที่เขาก็ต้อง ยังต้องฝึกต่อ ส่วนคนที่ ยังไม่ทันเพื่อนก็ เป็นโอกาสที่จะได้ ได้ได้ทำความเข้าใจทบทวนตัวเอง แล้วก็ แล้วก็ได้เห็นตัวอย่างของเพื่อนที่เขาอย่างเงี้ย ก็เข้าใจ เดี๋ยวเด็กเขาก็จะค่อยๆพัฒนาเขาไปเองที่จะให้คนมาช่วยเขา มันก็ มันก็พยายามทำให้ห้องเรียนมันเป็นห้องเรียนที่ ที่เหมือนกับ เราไม่ได้แบ่งแบ่งว่ามีเก่งกลางอ่อน แต่ว่า ให้เป็นห้องเรียนที่เหมือนกับเออ บางทีเรารู้บางทีเราไม่รู้ก็ช่วยกันเนี่ย